สวัสดีค่ะ jk พาทุกท่านนะคะมาชมกับรถยนต์ Mitsubishi Lancer Cedia นะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ขายเงินสดนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เป็นรถยนต์ปี ศูนย์ห้า นะคะ โฉมสวยๆเลยนะคะ เกียร์AUTO ราคาสามารถต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ ต่อราคาหน้ารถได้เลยค่ะทุกท่านไม่มีราคาตัดสำหรับพ่อค้านะคะ ทางด้านผู้ขายได้แจ้งไว้นะคะว่าไม่มีราคาตัดค่ะ ขายอยู่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถสวยค่ะไม่มีชนนะคะ ขับขี่ดีเอกสารครบ ภาษีพรบปี หกหก ค่ะ และยังมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่ง เดือนเลยค่ะ สีสันรอบคันโดยรวมดูดีนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงาน ฟิล์มติดใหม่รอบคันค่ะ และประหยัดมากๆเลยนะคะ ติดแก๊ส LPG ระบบหัวฉีดค่ะอย่างดีนะคะ ใช้งานกันแบบประหยัดคุ้มๆ รถสวยด้วยค่ะ มี Airbag มี ABS นะคะ ภาษีพรบปี หกหก ค่ะ เอกสารชุดโอนครบ รถสภาพโดยรวมพร้อมใช้งานนะคะ รถยนต์ปี ศูนย์ห้า นะคะ สนใจคันนี้ท่านสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ รถอยู่แถวหทัยราษฎร์นะคะ ดูรายละเอียดและโทรคุยปรึกษากับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจขอให้นัดหมายไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ jk ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ